สวัสดีครับสอนำโชคจำหน่ายอุปกรณ์โกงไฮโลทุกชนิดนะครับวันนี้ทางร้านเรานี่เลยนะครับผมแค่เห็นรีโมทอย่างนี้ก็คงน่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีๆมานำเสนอก็คือจานรีโมทนั่นเองและที่สำคัญณตอนนี้ ไฮโลมีการเล่นแบบออนไลน์ผมจะบอกให้นะครับตัวนี้เลยขายดีสุดๆสำหรับเจ้ามือนะครับผมซึ่งนำไปเล่นกับออนไลน์ได้เลยนะครับผมรู้ๆกันอยู่นะจ๊ะอ้าวเรามารับชมกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูรับชมคลิปกันเลยก่อนรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับเพื่อมีข่าวสารหรือโปรโมชั่นคุณจะทราบเป็นคนแรกย้ำนะครับอย่าลืมทำเฮ้ยแอบโหด <laughs> นะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับสายออนไลน์นะครับฟังผมดีๆนะครับผมคุณต้องตั้งใจฟังเลยนะครับใครที่เป็นเจ้ามือออนไลน์นะครับต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ตัวนี้นะครับคุณจะได้เงินแน่นอนนะครับผมได้เงินยังไงดูครับเกิดลูกค้าเขาแทงมาเนี่ยเนี่ยกรณีเนี้ยลูกค้าแทงต่ำมาเยอะมากคุณไม่รู้หรอกเพราะฝามันครอบอยู่ถูกไหมห้าสี่เอี่ยวเนี่ยเปิดมาเจ๊งนะครับตายหาคาที่นะครับสถานเดียวเลยนะครับวิธีการเอาตัวรอดดูเพียงแค่คุณกดปุ่มนี่นี่หกห้าเอี่ยวรอดไหมรอดนะครับกินหมดเลยนะครับและจุดนี้สำคัญดูดีๆนะครับย้ำนะให้ดูดีๆตอนนี้นะครับนี่ลูกงานของเรานะครับลูกหกนะครับตรงข้ามลูกหกคือเอี่ยวถามว่าเกิดเขย่ามาแล้วไอ้ลูกเนี้ยแม่งตั้งเป็นหกอ่ะมันจะพลิกได้ไหมถ้าคุณไปเจองานไก่กาอาราเล่นะครับพลิกไม่ได้นะครับแต่ของเราดูนะครับลูกตีลังกาเลยดูเป็นไงกลายเป็นห้าเอี่ยวเอี่ยวจบนะครับรอดตายเลยนะครับอย่างนี้ถามว่าคุณดูอยู่เนี่ยใจคุณรู้ดีได้ไม่ได้คุณตอบเองนะครับผมอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันมั่งฝั่งนี้นะครับเป็นถ้วยน้ำชานะครับผมเหมือนกันคุณอยากพลิกลูกเหรอฟึบนี่ฟึบนี่ฟึบนี่เห็นไหมนี่ดูดูโอ้โหกดมันเลยเป็นไงนี่เอี่ยวนี่หกนี่เอี่ยวนี่หกโอ้โหสุดยอดนะครับผมสนใจสินค้าประเภทนี้นะครับทักมาถามเราได้เลยนะครับผม ร้านเรานะครับ บอกได้คำเดียวว่าเปิดมานานมาก ประสบการณ์ดีมาก สินค้าทุกชนิดถ้าซื้อร้านเรารับประกันทุกอย่าง ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ สนใจติดต่อมาผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ทางนี้ดูนะครับ ปิ้ง นี่มีเสียง Sound Effect ด้วย at hilo หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือ at hilo สิบเอ็ด นั่นเอง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ย้ำนะครับผมว่าทักมาหาเราได้เลย ระวังร้านโกงนะครับผมมีนะ สินค้าไม่ดีงานจีนก็มีนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ คุณจะตกเป็นเหยื่อนะครับผมสนใจติดต่อมาเราจำหน่ายอุปกรณ์โกงไฮโลทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับ